สวัสดีนักเรียนนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนวิชาวิทยาศาสตร์เรื่อง ตัวนำไฟฟ้าและฉนวนไฟฟ้าค่ะ นักเรียนทราบไหมคะว่าตัวนำไฟฟ้าหมายถึงอะไรและฉนวนไฟฟ้าหมายถึงอะไร ก่อนที่เราจะไปรู้ความหมายของตัวนำไฟฟ้าและฉนวนไฟฟ้านะคะ คุณครูจะทบทวนให้อีกรอบนะคะ เรื่องวงจรไฟฟ้าอย่างง่ายนะคะ การต่อวงจรไฟฟ้าอย่างง่ายนะคะ จะประกอบไปด้วย 3 อย่างนะคะ ถัดจากชั่วโมงที่แล้วนะคะ คือ 1 ต้องมีแหล่งกำเนิดไฟฟ้านะคะ หรือถ่านไฟฉายนั่นเองนะคะ หรือ 2 นะคะ ส่วนที่ 2 คือสายไฟ และส่วนที่ 3 นะคะ คือเครื่องใช้ไฟฟ้านะคะ จึงจะสามารถต่อเป็นวงจรไฟฟ้าได้นะคะ ต้องประกอบไปด้วย 3 อย่างนี้ ซึ่งแหล่งกำเนิดไฟฟ้าเช่นถ่านไฟฉาย แบตเตอรี่นะคะ ทำหน้าที่ให้พลังงานไฟฟ้า ส่วนสายไฟนะคะทำหน้าที่เป็นตัวนำไฟฟ้า เชื่อมต่อระหว่างแหล่งกำเนิดไฟฟ้าและเครื่องใช้ไฟฟ้าเข้าด้วยกันนะคะ เครื่องใช้ไฟฟ้ามีหน้าที่เปลี่ยนพลังงานไฟฟ้าเป็นพลังงานอื่นๆ สมมุติว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าตัวนี้คือ หลอด ไฟนะคะ ก็จะเปลี่ยนจากพลังงานไฟฟ้าเป็นพลังงานแสง นั่นเองค่ะ ค่ะ วัสดุที่นำไฟฟ้าได้นะคะ เมื่อต่อกับวงจรไฟฟ้าจะทำให้หลอดไฟฟ้าสว่างเรียกว่าตัวนำไฟฟ้านะคะ ถ้าไฟฟ้าสามารถสว่างได้หรือว่าไฟฟ้าสามารถติดได้เรียกว่าตัวนำ แต่วัสดุที่ไม่นำไฟฟ้าเมื่อต่อกับวงจรไฟฟ้านะคะ จะทำให้หลอดไฟไม่สว่าง เรียกว่าฉนวนไฟฟ้าค่ะ ค่ะ ยกตัวอย่างนะคะ ตัวนำไฟฟ้านะคะ คือวัสดุ ที่ให้ประจุไฟฟ้าผ่านได้ส่วนมากเป็นโลหะ เช่น เงิน ทองแดง อลูมิเนียมนะคะ ส่วนฉนวนไฟฟ้านะคะ คือวัสดุที่ไม่ให้ประจุไฟฟ้าไหลผ่าน เช่น ยาง ผ้า แก้ว พลาสติก กิจกรรมที่เราจะทำวันนี้นะคะ คือกิจกรรมที่ 3.3 หน้า 82 นะคะ เรื่อง ตัวนำไฟฟ้าและฉนวนไฟฟ้าไปเรียนกันเลยค่ะ ค่ะ ก่อนที่เราจะไปเรียนนะคะคำถามก่อนทำกิจกรรม ข้อที่ 1 คำถามสำคัญในการทดลองนี้คืออะไร คำถามคือตัวนำไฟฟ้าและฉนวนไฟฟ้าหมายความว่าอย่างไร ข้อที่ 2 นักเรียนจะทราบได้อย่างไรว่าต่อไฟฟ้าครบวงจรหรือ เป็น วงจรปิดนะคะ เราจะทราบก็คือเมื่อหลอดไฟฟ้าสว่างค่ะ ข้อ 3 นักเรียนคิดว่าวัสดุใดบ้างที่นำไฟฟ้าได้ ลวดเสียบกระดาษ ช้อนโลหะ ตะปู ข้อ 4 นักเรียนคิดว่าวัตถุใดบ้างไม่นำไฟฟ้า ยางลบ ไม้จิ้มฟัน เศษกระดาษ นี่คือตัวอย่างคำตอบนะคะ ต่อไปเรามา เรียนกันเลยนะคะ เรื่องตัวนำไฟฟ้าและฉนวนไฟฟ้าค่ะ
พว Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป.6 วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี
นักเรียนครับ วัสดุที่ให้ประจุไฟฟ้าผ่านได้เรียกว่าตัวนำไฟฟ้า ส่วนวัสดุที่ไม่ให้ประจุไฟฟ้าผ่านได้เรียกว่าฉนวนไฟฟ้านะครับ ตัวนำไฟฟ้าคือ วัสดุที่ให้ประจุไฟฟ้าผ่านได้ ส่วนมากเป็นโลหะ เช่น เงิน เป็นตัวนำไฟฟ้าที่ดีที่สุด ทองแดง เป็นตัวนำไฟฟ้าที่ดีเป็นอันดับที่2อลูมิเนียม เป็นตัวนำไฟฟ้าได้ดีเป็นอันดับที่3มีน้ำหนักเบา ราคาถูก จึงใช้ทำสายไฟแรงสูงนะครับ ฉนวนไฟฟ้าคือ วัสดุที่ไม่ให้ประจุไฟฟ้าผ่าน เช่น ยาง ผ้า แก้ว พลาสติก และนี่คือตัวอย่างของวัสดุที่เป็นฉนวนไฟฟ้านะครับ นักเรียนครับ ถ้าเราพบสายไฟชำรุดหรือขาด ควรรีบแจ้งให้ผู้ใหญ่ทราบทันที ไม่ควรเข้าไปจับสายไฟที่ชำรุดหรือขาด เพราะจะเกิดไฟดูดเนื่องจากกระแสไฟฟ้าไหลผ่านเข้าร่างกาย ลงสู่พื้นดิน ทำให้เราเกิดอันตรายถึงชีวิตได้นะครับ
ค่ะ เราก็ได้ทราบไปแล้วนะคะ ตัวนำไฟฟ้าและฉนวนไฟฟ้าคืออะไรนะคะ เรามาดูตารางการเปลี่ยนแปลงของหลอดไฟเมื่อต่อวัตถุชนิดต่างๆเข้ากับวงจรไฟฟ้านะคะ ถ้าเรา นำ ลวดเสียบกระดาษนะคะ ลวดเสียบกระดาษเป็น ตัวนำไฟฟ้านะคะ ถ้าเราต่อเข้ากับสายไฟนะคะ จะทำให้หลอดไฟฟ้าสว่างเหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าลวดเสียบกระดาษเป็นตัวนำไฟฟ้า ยางลบ สองยางลบนะคะ ยางลบเป็นฉนวนไฟฟ้า เมื่อต่อเข้ากับวงจรไฟฟ้านะคะ หลอดไฟจะไม่สว่างค่ะ ไม้จิ้มฟัน เป็นฉนวนไฟฟ้านะคะ เมื่อต่อเข้ากับวงจร หลอดไฟฟ้าจะไม่สว่าง เศษผ้านะคะ เป็น ฉนวนไฟฟ้าเมื่อต่อเข้าวงจรไฟฟ้า หลอดไฟจะไม่สว่าง ช้อนโลหะ เป็นตัวนำไฟฟ้านะคะ ต่อเข้ากับวงจรไฟฟ้า หลอดไฟฟ้าก็ยัง สว่างนะคะ ตะปูนะคะ เมื่อต่อเข้าวงจรไฟฟ้า หลอดไฟฟ้าก็ยังสว่าง เราจะสังเกตเห็นได้ว่า ลวดเสียบกระดาษ ช้อนโลหะ ตะปูนะคะ ซึ่ง3อย่างนี้เป็นตัวนำนะคะ เป็นตัวนำไฟฟ้า จะทำให้หลอดไฟฟ้าสว่างเหมือนเดิม ถึงเราจะต่อเข้ากับวงจรไฟฟ้า แต่ยางลบไม้จิ้มฟัน เศษผ้านะคะ คือฉนวนนะคะ ฉนวนไฟฟ้า เมื่อเราต่อเข้ากับวงจรไฟฟ้านะคะ ก็จะเห็นได้ว่าหลอดไฟไม่สว่างนะคะ เพราะมันไม่นำไฟฟ้านะคะ ค่ะคำถามหลังกิจกรรม ข้อที่ 1 วัตถุชนิดใดทำให้หลอดไฟฟ้าสว่างได้ นะคะ วัตถุที่ทำให้หลอดไฟสว่างได้นะคะ นั่นคือวัตถุที่เป็นตัวนำ ก็มี 1 ลวดเสียบกระดาษ 2 ช้อนโลหะ 3 ตะปูนะคะนักเรียนก็ติ๊กเลย ต่อไปนะคะ ข้อที่ 2 วัตถุชนิดใดทำให้หลอดไฟฟ้าไม่สว่างนะคะ นั่นก็คือฉนวนไฟฟ้านะคะ ฉนวนไฟฟ้ามียางลบ ไม้จิ้มฟัน เศษผ้าค่ะ ค่ะ ต่อไปข้อที่ 3 วัตถุชนิดใดนำไฟฟ้าและวัตถุชนิดใดไม่นำไฟฟ้านะคะ 3.1 วัตถุที่นำไฟฟ้านะคะ นักเรียนก็เขียนลงไปเลย มีลวดเสียบกระดาษ ช้อนโลหะ ตะปู ต่อไปวัตถุที่ไม่นำไฟฟ้านะคะ ก็มีเศษผ้า ไม้จิ้มฟัน แล้วก็ยางลบนะคะ ข้อ 4 สรุปผลการทดลองนี้ได้ว่าอย่างไร เราสรุปได้ว่าวัสดุที่นำไฟฟ้าได้เมื่อต่อกับวงจรไฟฟ้าจะทำให้หลอดไฟฟ้าสว่าง แต่วัสดุที่ไม่นำไฟฟ้าเมื่อต่อกับวงจรไฟฟ้าจะทำให้หลอดไฟฟ้าไม่สว่างค่ะ ข้อ 5 วัตถุที่นำไฟฟ้าได้ส่วนมากมาจากวัสดุชนิด ใดนะคะ ก็คือส่วนมากจะเป็นพวกโลหะนะคะ ที่สามารถนำไฟฟ้าได้ ข้อ 6 วัตถุที่ไม่นำไฟฟ้าส่วนมากทำมาจากวัสดุใดนะคะ ส่วนมากจะเป็นพวกยาง พวกไม้ แล้วก็ผ้านะคะ ค่ะสำหรับการเรียนในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นักเรียนอย่าลืมส่งงานนะคะ สวัสดีค่ะ